สวัสดีครับผมเฉลียวคนบ้านนอก วันนี้จะมาทำคลิปเนาะนะครับสอนน้องๆมือใหม่นะครับแล้วก็ มาทำตามคำขอที่ FC ขอเข้ามานะครับว่า ใส่เบ็ดกบยังไงนะครับ ใส่เบ็ดกบยังไงนะครับให้ได้ผลดีนะครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีนะครับ ครับวันนี้ผมจะบอกวิธีเนาะ เราจะเลือกหมายยังไงใส่เบ็ดกบนะครับและใส่ยังไงให้ได้ผลดีนะครับ อ่ะ วันนี้ก็จะมาบอกน้องๆมือใหม่แล้วก็มาบอกท่านที่ขอมาด้วยเนาะที่ขอมาอยากดูนะครับ คลิปใส่เบ็ดกบเราจะใส่ยังไงนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสก็จะมาทำคลิปให้ FC ดูนะครับ อ่ะก่อนอื่นเลยเนาะ FC สมมุติว่าเป็นสระแบบนี้ หรือจะเป็นทุ่งนานะครับ FC ต้องเลือกหมายที่ว่านะครับตรงไหนที่มันอ่ะ ไม่ชันเกินไปเป็นที่ราบนะครับเป็นที่ราบแบบนี้ นะครับ ที่ราบแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นฝั่งสระชันๆนะครับไม่ต้องไปใส่เนาะ ถ้าเป็นตอนกลางคืนกบมันจะมาหากินแบบตามที่ราบแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นฝั่งสระก็จะตามที่ราบแบบนี้นะครับ เลือกหมายที่ว่าเป็นที่ราบแบบนี้นะครับผมเนาะ อย่าไปใส่ตามที่ชันๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงไหนที่ว่ามีน้ำไหลนะครับ ตามทุ่งนาถ้ามีน้ำไหลใส่อยู่ตรงใกล้ๆน้ำไหลนะครับเพราะว่ากบมันจะ ไปหาใส่กินตามข้างๆน้ำไหลนะครับเพราะว่ามันจะไปกินพวกปลาเล็ก พวกปูนะครับที่มัน ขึ้นตามน้ำไหลนะครับกบจะชอบอยู่แบบนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้จะมา บอกวิธีการใส่เนาะนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นสระนะครับแล้วจะมีน้ำไหลอย่างนี้นะครับอ่ะ เป็นที่ราบนะครับเราก็จะ ใส่ตรงนี้นะครับเพราะกบตอนกลางคืนมันจะหากินแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้อง ขุดดินขึ้นมากองก่อนนะครับ นี่ครับเอาดินขึ้นมากองแบบนี้นะ เบ็ดกบนะครับใส่ไม่ยากนะครับแต่ต้องเลือกหมายให้ถูกนะครับ ถ้าเรา เลือกหมายไม่ถูกมันก็จะไม่ค่อยได้ผลนะครับ นี่ใช้มือเลย เร็วดีนะ ครับเบ็ดครับผม เบ็ดก็ นะครับ เบอร์1เบอร์2ใช้ได้นะครับ ที่ผมใส่เนาะ ไม่รู้ว่าทุกท่านใส่ยังไงนะครับผมเองก็ใช้เบอร์1กับเบอร์2นะครับ ทั้งกบทั้งปลานะครับใช้เบอร์เดียวกันนะครับ วันนี้มาสาธิตให้ดูนะครับไม่ได้ใส่จริงๆเนาะนะครับสาธิตให้ดูนะครับ ไส้เดือนนะครับ ตัวหนึ่งตัดเป็น2ท่อนก็ได้นะครับหรือจะใช้เป็นตัวเดียวก็ได้นะครับ เกาะตรงไหนนะครับเกาะตรงหัวนะครับนี่ครับหัวไส้เดือน ใช้เบ็ดเกาะลงไปนะครับ ถ้าเราไปเกาะตรงหางนะครับ เหยื่อมันจะหลุดง่าย เนี่ย นี่ อันนี้สูตรของผมนะครับแต่ทุกท่านอาจจะเก่งกว่าผมเนาะผมก็มาทำตามที่ผมเคยใช้นะครับใช้ โอเคครับก็ประมาณนี้นี่ครับผม นี่ครับ ให้ลอยสักหน่อยหนึ่งอย่าให้มันเนี่ยครับลอยประมาณนี้นะครับ ทำไมถึงให้ลอยนะครับถ้าเหยื่อเปลี่ยนต้องทำแบบนี้นะครับ ให้มันดิ้นได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้ากบมันมาเห็นปั๊บมันจะเข้าเร็วนะครับเนี่ย ก็พยายาม นะครับปาดตรงนี้ให้มันกว้างหน่อยนะครับ พอดีผมทำให้ดูไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะครับประมาณนี้ นะ ครับ ให้มันลอยนะครับ ถ้าเป็นปลาซิวก็นะครับเกาะวางกับพื้นเลยก็ได้นะครับปลาซิวเนาะ ปลาซิว ก็ใช้ได้นะครับวางกับพื้นเลยก็ได้เป็นปลาซิวตายนะครับปลาซิวนะครับถ้าตายเริ่มมีกลิ่นนะครับกบก็เข้าเร็วนะครับ แต่ถ้าเป็นไส้เดือนตายก็วางกับพื้นแต่ถ้าไม่ตายก็ทำแบบนี้ ให้มันลอยแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้ามันลอยแบบนี้ ไส้เดือนมันจะดิ้นไปดิ้นมากบมันขึ้นมาปั๊บมันไม่เห็น มันก็จะเข้าเร็วนะครับ ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับผมเนาะ ถ้าเป็นร่องแบบนี้ก็ วางสักสองหลังนะครับ ฝั่งนี้หลังหนึ่งฝั่งนั้นหลังหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินใส่ตามมุมนะครับมุมสระ นะครับ มุมสระต้องเป็นมุมที่ราบนะครับไม่เป็นมุมชันนะครับถ้าชันแบบนู้นอย่าไปใส่นะครับเสียเวลาเปล่า นะครับ มันก็เข้าเหมือนกันแต่มันจะตอนกลางคืนมันจะออกมาหากินแบบตามฝั่งราบนะครับ ถ้าเป็นตามทุ่งนานะครับ ทุ่งนาก็เน้นตามมุมนานะครับ มุมนาหรือตรงที่ว่าน้ำไหลนะครับ ถ้ามีน้ำไหลเยอะยิ่งดีนะครับ กบจะชอบอยู่ตามข้างๆน้ำไหลตอนกลางคืนเวลาเราไปส่องสังเกตไหมครับ จะเห็นกบ อยู่ตรงน้ำไหลนะครับ มันจะมารอกินปลาซิวพวกปูนะครับ อยู่ตาม น้ำไหลเนาะ นะครับ แต่ถ้าเป็นข้าวช่วงกำลังจะสุกนะครับ ก็เน้นตามมุมนานะครับ มุมนาที่ว่า น้ำเริ่มจะแห้งเพราะว่ากบจะไป หาอาศัยกินปลาอยู่ตามหนองน้ำที่อยู่ตามมุมนานะครับ FC ก็เอาเบ็ดไปปักไว้เลยนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ ถ้าเราเลือกหมายถูกเนาะโอกาสที่เราจะ ได้กบนะครับ 100% นะครับแต่ถ้าเราไปใส่แบบมั่วๆนะครับ มันจะเสียเวลานะครับ หนึ่งละ ตามฝั่งสระ FC ต้องหาหมายที่ว่าเป็นที่ราบแบบนี้ แล้วก็เน้นตาม ตรงน้ำไหลนะครับ ที่น้ำไหลตามมุมสระเนาะใส่ตามมุมนะครับ อย่าไปใส่ตามฝั่งชันๆนะครับ นาข้าวก็เน้นตรง นะครับ มุมนา ตรงหนองน้ำ ตรงน้ำไหลนะครับ กบจะอยู่แบบนั้นนะครับ วิธีการใส่นะครับเบ็ดผมเนี่ย นี่คือคันเบ็ดเนาะ ใส่ง่ายๆนะครับ นี่ฮะ ใส่ไม่ยากนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับผมนะครับ ฝนลินละ ครับอย่าลืมนะครับเนาะ ใส่เบ็ดกบก็เลือกดูตามมุมเนาะ มุมสระแบบนี้นะครับ มุมสระแบบนี้แล้วก็ตามมุมแบบนี้นะครับ ตรงไหนที่ว่าเป็นที่ราบนะครับ หรือ FC เดินหาดูตรงไหนที่ว่ากบมันโดดลง เห็นกบโดดลงนะครับ ก็เอาเบ็ดไปปักเลยนะครับ มันจะได้ผลไวนะครับ ตอนกลางคืนเนาะเวลาเราไปส่องเห็นโดดลงน้ำปั๊บเราก็เอาเบ็ดไปปักตรงที่มันโดดนะครับเดี๋ยวมันก็กลับมาที่เก่านะครับ ตามมุมสระมุมนานะครับ โอเคครับตอนนี้ฝนลงเม็ดลงมานะครับปล่อยๆนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็มาทำตามคำขอนะครับ แล้วก็มา สอนน้องๆมือใหม่ด้วยเนาะนะครับ อยากใส่เบ็ดกบยังไงให้ได้ผลนะครับ 100% นะครับ ลองทำตามผมดูนะครับ สำหรับผมก็ทำแบบนี้นะครับผมเนาะแต่ FC จะทำยังไงผมไม่รู้นะครับ ผมเองก็ใส่แบบนี้นะครับโอเคครับได้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ